ก้าวแรกที่มาเป็นนักแสดงตลก จากอะไร
จาก มึงลงไปเลยมึงลงจากเวทีไปเลย นะ ด่าอย่างแรงมากเลย มึงอย่ามายึดอาชีพตลกเลยมึงเล่นตลกยังไม่ขำเลยมึงรีบลงจากเวทีไปเลยไม่งั้นกูจะเอาแก้วเฟี้ยงมึงเดี๋ยวนี้เราก็เลยน้ำตาไหลเลยยืนกันสี่คนมือไม้สั่นหมดมันเป็นครั้งแรกในชีวิตในการก้าวขึ้นสู่เวทีอาชีพ
อืม
เมื่อก่อนเราอยู่แบงค์เทพเนี่ยเราตั้งทีมเล่นเล่นเป็นสมัครเล่นเล่นในพนักงานดูมันก็ขำง่ายมันอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆมันก็สรุปภายในมันก็ขำกันได้ดิแต่พอไปเล่นอาชีพมันร้อยพ่อพันแม่คนมีปัญหาครอบครัวเปียแชร์ไม่ได้ทะเลาะกับเมียมานั่งจีบนักร้องมีทั้งหมดหมื่นกว่าอาชีพหมื่นกว่าอารมณ์ไม่รู้อารมณ์ใครเอาตรงไหนเราก็ไม่รู้เราเล่นครั้งแรกเล่นไปยี่สิบนาทีไม่ขำเลยเหงื่อแตกหมดเลยทั้งทีมเลยเล่นปล่อยมุกอะไรก็ไม่ขำไม่ขำมือใหม่ไงใช่ไหมแต่เขาไม่รู้ว่ามือใหม่คนเต็มเลยที่นครสวรรค์นะคนเต็มหมด
อืมอืม ตลกภายใน อ่า ไม่รู้ว่าอะไร อืม ก็มือใหม่อ่ะอืม
มันไล่ลงปั๊บพี่คนเดียวที่หันไปมองพอสวัสดีลงปั๊บพี่คนหันไปมองมองหน้าไอ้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 คนนั้นที่ยืนอยู่กลางเลยยังจำภาพมันได้ทุกวันนี้ยังจำภาพมันได้มันถือแก้วยังจำภาพติดตาอยู่เลย
คือตอนนั้นเกลียดมันแบบ
มันไม่ได้เกลียดบอกว่าคิดในใจว่ามึงจำกูไว้นะ ต่อไปมึงจะต้องมาคำนับกูหน้าจอทีวีจำไว้ คือคำนับคือมันต้องต้องหัวเราะตัวโยกกูหน้าจอทีวีมึงจำไว้
เส้นทางตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ปีสองปีนะฮะ
นะ ไม่ใช่ไม่มีทางไม่มีทางใช่ครับใช่ครับก็ตั้งแต่ปีสองหนึ่งฮะสามสิบกว่าปีกับสี่สิบปีแล้ว
พี่เป็ดยึดมาตอนนั้นเรียกว่า สามสี่สิบ จนพัฒนาการได้รับความยอมรับ
สามสิบกว่าปีแล้ว ใช่ ใช่
ก้าวขึ้นเป็นระดับพระเอก
ครับ
เป็นนักแสดงตลกที่เป็นพระเอกด้วย
ครับ ครับก็เคย
ในภาพยนตร์หลายๆเรื่องด้วยกันนะครับแล้วคิดยังไงกับเส้นทางของตลกตอนนั้นก็น่าจะไปได้ดีทั้งคาเฟ่ก็มีหนังแผ่นก็มีซีดีก็ครบหมดเลย
ครับครับ เออ คือบังเอิญพี่เป็นนักคิดนะพี่เป็นคนที่ไม่อยู่เฉยเป็นคนนักคิดว่าเป็นคนวางแผนอยู่ตลอดเวลาเราต้องมีครีเอทีฟต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยเราจะใช้ชีวิตในการเล่นตลกเราเล่นมายี่สิบกว่าปีเนี่ยถามว่ามันจุดอิ่มตัวไหมมันอิ่มแล้วนะ
อืม
ในยุคนั้นมันเริ่มอิ่มเริ่มอะไรแล้วเราจะเล่นต่อไปไหมเราไม่ใช่ป๋าต๊อกเราไม่ใช่เทพโพงามเราไม่ใช่คนมีพรสวรรค์มากเรามีแต่แค่พรแสวงเท่านั้นเองคิดว่าในขณะที่เรามีชื่อเสียงอยู่เรารีบลงไหม
อืม
เรารีบลงในขณะที่เรามีชื่อเสียงดีกว่าที่เราลงตอนเราตกลงถึงพื้นแล้ว ในขณะนั้นเงินเดือนเดือนประมาณสองแสนนะ
เป็ด เชิญยิ้มไปที่ไหนคนรู้จักหมด
สองสามแสนเลยสองสามแสนเลยรายได้มีมีมีรายได้เดือนสองสามแสนเงินสดๆด้วยรับทุกวัน
เงินสดๆด้วย อ่า
รับทุกวัน แต่ในขณะที่เราตอนนั้นเราเริ่มเริ่มเริ่มที่จะคณะให้ถั่วแระเนี่ยเราไปทำรายการทีวี
ครับ
ทำรายการมุมหัวเราะปรากฏว่าประสบความไม่ไม่ไม่ success ไม่ success ขาดทุน
ก็มีบ้างที่ล้ม
ใช่เฮ้ยกูจะทำอย่างไร
อืม
เอางี้ไอ้ถั่วแระมึงเอาคณะไปเลยไป เลิกเลยแล้วก็เข้าบริษัทแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าเลยเรียกพนักงานมาทั้งหมดเลยรวมตัวกันว่าผมจะเข้าเวลานี้คุณต้องเข้าเวลานี้หมดเลยแก้จนก่อนบ่ายเริ่มดังขึ้นมา
ครับ อืม
ก่อนบ่ายเรตติ้งสูงถึงสูงสุดก็แปดนะกลางวันนะภาคกลางวันในยุคนั้นนะนักต่อสู้
เห็นบอกว่ามีหลักคิดอย่างหนึ่งของพี่เป็ด
ครับ
ในการดำเนินธุรกิจด้วย
ครับ
พี่เป็ดเคยบอกว่า เป็นเหมือนตุ๊กตาล้มลุก
ถูกต้องครับ
ทำไมถึงคิดเปรียบตัวเองเป็นตุ๊กตาล้มลุก
มันมันล้มแล้วมันลุกได้เห็นไหมคุณไปละปัดไปทางไหนมันขึ้นได้หมดใช่ไหมมันเอ็นได้มันต้องเป็นสนด้วย
มีโอกาสที่จะล้มได้
มันล้มได้มีโอกาสที่จะลุกได้
แล้วลุกด้วยตัวมันเองด้วย
ต้องลุกด้วยตัวเองด้วย ผมยกตัวอย่างง่ายๆสมัยก่อนผมอยากได้รองเท้าสักคู่หนึ่งเนี่ย
ครับ
คู่ไปกี่ตังรองเท้าแตะขอแม่แม่ไม่ให้
อืม
ไม่มีตังค์
ครับ
พ่อไม่มีตังค์ให้ไม่มีตังค์ให้ซื้อรองเท้าผมต้องไปเอากระดิ่งมาขายตื่นตีสี่เอาน้ำแข็งไปขาย หิ้วไอติมไปขายหิ้วไอติมไปขายเสร็จใช่ไอติมถังหิ้วไปขายในสวนยางตามบ้านต่างๆเสร็จแล้วก็มีตามสวนยางก็มีขี้ยางดินขี้ยางที่มันมันติดดินน่ะก็เก็บขี้ยางมาขายกิโลละสลึงกิโลละห้าสิบตังค์
อ่าไอไอติมถังเนี่ย อืมครับ
ขายไอติมเสร็จเอาขี้ยางมาแทนที่ได้เงินมาจะซื้อรองเท้าผมไม่ซื้อผมเข้าไปในในเมืองเข้าไปในจังหวัดไปซื้อพวกมะม่วงดองไอ้ฉลากที่จับแล้วได้รางวัลรางวัลผมเอาพวกนั้นเอาเงินไปซื้อมาอีกไปซื้อมาขายขายเสร็จแล้วถึงจะได้มาซื้อรองเท้าเอากำไรจากการขายของนั้นมาอยู่ซื้อรองเท้า
ไปซื้อมาอีก เออ ต้องบอกว่าแนวคิดในการจัดการ
ครับ
เรื่องการเงินของพี่เป็ดเนี่ยเป็นเหมือนของ ซี อี โอบริษัทใหญ่ๆเลยนะฮะ
ครับ ครับ
คือไม่ใช่ว่าวันนี้ขายได้เท่าไหร่แล้วจบกัน
ครับ
ต่อยอดมันไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
เออตรงนี้มีไอดอลหรือว่ามีใครเป็นแรงบันดาลใจเป็นต้นแบบของชีวิตไหม
คือในต้นแบบผมเนี่ยผมคือ คือเนี่ยผมผมกำลังสอนลูกทุกคนบอกว่าถ้าจะมองนะต้องให้มองพ่อเป็นไอดอลนะอย่ามองคนอื่นเป็นไอดอล